สวัสดีค่ะ พบกันในช่องกินเที่ยวกะเกรซ วันนี้เรามาซื้อของใช้ที่แม็คโครค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้าง มาดูกันค่ะว่าได้อะไรมาบ้าง
ขนม
ขนม ปาปริก้า โปเต้ กินกันทั้งบ้าน <laughs> เวเฟอร์ วิชชิง อร่อยมาก หอมส้มกับมะพร้าวค่ะ มีหลายรสนะชอบกินรสนี้ มาในหมวดผักค่ะ แตงกวาญี่ปุ่น อันนี้เกือบโลหนักอยู่นะเนี่ย 35 บาท น้ำน้อยตำส้มตำอร่อยมากเลย มันกรอบดีเนาะ
ใช่ มันจะกรอบเวลาตำส้มตำ
เปลือกสีสวยเลยใช่ ต้นหอมนี่เป็นแพ็คสำเร็จเลย กินแบบจุใจมาก
อันนี้มะเขือ
มีมะเขือเปราะ
หอมใหญ่
หัวหอมใหญ่
แครอท
แครอท แครอท หนักเลย 18 บาท 25 สตางค์
หัว กะหล่ำปี
กะหล่ำปี
อันนี้บรอกโคลี
บรอกโคลี ช่อดอกไม้ ที่แม็คโครของจะถูกค่ะ พวกผักเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยเขาก็มีแบ่งเป็นแพ็คเล็กขาย
สาลี่โลละ39 บาท
ผลไม้ของเราสาลี่น้ำผึ้งหวานเจี๊ยบมาก 74.75 เกือบ2 โลยังหนักเลย สาลี่
นี่
มีผลไม้กินทุกมื้อ
ซื้อลูกอมมาไว้ให้ป๊าด้วย
เติมความหวาน
<laughs>
ให้คนฟอกไต
ให้คนฟอกไตเอาไว้กิน
ช่วงนี้น้ำตาลตกต้องเพิ่มกาแฟด้วย ให้กินแบบเป็นโกปิโก้ลูกอมไมมิ้นหอมหวานสดชื่นมีคอเล็กออกใหม่ คูเบอร์รี่มิ้นนี่ อากาศร้อนๆ กินลูกอมแช่เย็น
ขนมปัง
ขนม เดินผ่านตรงเบเกอรี่หอมมากเลยนะขนมปังที่เขาทำ
หอมมากเลย <laughs> ใช่ใช่เขาทำหอมหอมเนยมากเลย
อันนี้ได้
อันนี้นี่
ขนมโปรดของพ่อค่ะ เค้กกล้วยหอมกับขนมปังไส้กรอกหมู
อืม ปัก ชอบกิน
ใช่ พ่อชอบกิน
อันนี้วันนี้ซื้อไข่มา2แพ็คเพราะว่าป๊าต้องกินไข่ไก่
ใช่
คนฟอกไตเขาต้องให้กินไข่ขาวเพราะว่าคุณหมอสั่งให้ป๊า
คอเลสเตอรอลน้อยมีโปรตีนที่เป็นประโยชน์ค่ะ
ใช่กินเฉพาะไข่ขาวสำหรับคนฟอกไต
ใช่ สำหรับไข่แดงก็เก๊กับแม่ก็กิน
เออก็เลย
<laughs> เป็นผู้รับกินแทน
วันนี้จัดมา 2แพ็ค
ต้องสต็อกไข่เยอะใช่
ต้องมาสต็อกไข่
ต้องกินทุกมื้อบำรุงค่ะ
ค่ะเพราะว่าคุณหมอว่าคนฟอกไตต้องให้กินไข่ขาวเพราะว่า
ของเสียมันจะน้อยให้เป็นไข่ขาวเป็นประโยชน์
ใช่ของเสียน้อยแล้วก็จะได้มีกล้ามเนื้อสำหรับคนเป็นโรคไตที่ฟอกไต
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ก็เลยจัดมาให้ปะ2แผง
สองแผงเลยช่วงนี้ราคาปกติแล้วค่ะ
อ่า แผงวันนี้
กินประจำอยู่แล้ว
วันนี้แผงละ124 บาทที่แมคโคร
เอออ๋อเออแมคโครเริ่มมีสต็อกของแล้วค่ะ
อ่า อันนี้ก็
ไปซื้อของกันได้
เป๊ปซี่สำหรับ
เป๊ปซี่
เวลากินส้มตำ
ได้เพิ่มความซ่า
<laughs> กินส้มตำด้วยต้องกินเป๊ปซี่
สองขวดสุดคุ้ม
เอาอันนี้ข้าว
ข้าว
อันนี้ข้าว
ข้าวหอมปทุม
หอมปทุมก็คือ
ข้าวหอมปทุมตาฉับ
หอมปทุมตาฉัด
สีเขียว
เป็นหอมมะลิ
คาประหยัดนี่ถุงอย่างหนักเลย
อันนี้จะกินข้าวหอม
ถุง5 โลใช่กินประจำค่ะอันนี้
วันนี้เหลือ138 บาท
38 บาทใช่มันจะมีโปรถุงได้ของมาเพียบเลย
อืม
แล้วยังมีของสดอีก
ของสดอันนี้ก็จะเป็น
ยังไม่หมด
ปีกไก่
ปีกไก่กลาง
เดี๋ยวมาใส่นี่ไว้ ปีกไก่
ทอด
<laughs> เอาไว้ทอด
<laughs> เน้นทอด
อันนี้หมูสไลด์
หมูสไลด์ของแมคโครเขาทำสำเร็จเลยนะคะไม่ต้องมาหั่นเองสไลด์มีเครื่องใช่
ใช่ ใช่เขาสไลด์มาเรียบร้อย
เอามาทำปิ้งย่างก็ได้นะคะ
ใช่ทำหมูมะนาวก็ได้
ใช่ได้หลายเมนูเขาทำสำเร็จเลยแล้วไม่ต้องมาหั่นมาอะไรเอง
อันนี้เป็นกระดูกหมูเอามาไว้
ซุปกระดูกหมูทำต้มเล้งต้มเล้งแซ่บๆนี่
ต้มเล้ง
เรามารอดูกันว่าจะทำในคลิปไหนติดตามชมนะคะ
อันนี้หมูสับ
หมูสับ เลอเลยหมูสับ
หมูสับ
นี่
อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึก
ปลาหมึก นี่ไงที่เห็นในทุกๆเมนูปลาหมึก
อ่า
เขาทำเป็นบั้งตาสับปะรดนะสำเร็จเลยที่แม็คโครมีของอันนี้สำเร็จรูปเยอะแยะเลยค่ะนี่
ใช่ อืม
ถุงมัน เผื่อใครลอง ซื้อมาทำเมนู
อืม
เป็นตาสับปะรดแบบนี้เลย ทำทุกเมนูสวยงามมากอร่อยด้วยค่ะไม่เหนียว
อ่า ไม่เหนียว
ใช่
เพราะว่าปลาหมึกที่เราซื้อมาหั่นทั้งตัวเนี่ยมันจะเหนียวแต่อันนี้เขาไม่ค่อยเหนียวเนาะ
ใช่ ต้องมาบังเขาบังแบบเป็นตาแบบสวยเลยอ่ะม้วนเวลาผัด
ใช่ ใช่ หมดแล้ววันนี้ก็ไปจับจ่ายใช้สอยแม็คโครมาก็ได้ของมาประมาณนี้ของใช้ของกิน
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราขอตัวเอาของไปเก็บก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องกินเที่ยวกะเกรซค่ะ